สวัสดีท่านผู้ชมนะครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซียในตอนนี้ค่อนข้างระหองระแหงกันนะครับนับตั้งแต่ที่รัสเซียผนวกไครเมียที่เคยเป็นของประเทศยูเครนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย แล้วก็ล่าสุดกับเหตุการณ์สงครามกลางเมืองในประเทศซีเรียก็เลยทำให้มีแต่คนที่โจมตีรัสเซียอยู่ตลอดแต่ว่าล่าสุดนะครับมีอยู่คนคนหนึ่งที่ ไม่เคยด่ารัสเซียเลยครับแล้วก็ออกมาชื่นชมผู้นำของรัสเซียอย่างประธานาธิบดีปูตินอยู่บ่อยครั้งนั่นก็คือโดนัลด์ทรัมป์ตัวแทนสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรครีพับลิกันนั่นเองแต่ว่าล่าสุดนี้นะครับเขาออกมาพูดจาเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับปูตินไม่ค่อยเหมือนเดิมอีกแล้วทั้งหมดนี้ติดตามในสมรภูมิทำเนียบขาว สองพันสิบหก ครับ
สนับสนุนโดย เอ็น ที น้ำแข็งออนไลน์ ซื้อน้ำแข็งแถมเครื่องสะอาดกว่าสะดวกกว่า สนับสนุนโดย แลคตาซอย อร่อย มีคุณค่า มีกรดอะมิโนจำเป็น
ก่อนอื่นผมต้องพาท่านผู้ชมย้อนกลับไปก่อนนะครับสมัยที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยยังเป็นแค่นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังเขานั้นมีธุรกิจที่รัสเซียด้วยนะครับแล้วก็เคยออกมากล่าวชื่นชมปูตินกล่าวชื่นชมรัสเซียอยู่บ่อยครั้งในหลายโอกาสครับไม่ว่าจะเป็นการให้สัมภาษณ์กับสื่อการออกไปในที่ประชุมต่างๆรวมถึงในหนังสือที่เขาเขียนขึ้นมาเองด้วยทีนี้พอตอนนี้ครับเขาเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันไปชิงตำแหน่งผู้นำของสหรัฐแล้วแน่นอนนะครับว่าสื่อเนี่ยก็ต้องจับจ้องประเด็นความสัมพันธ์กับรัสเซียเป็นพิเศษทีนี้ช่วงปลายปีที่แล้วครับช่วงเดือนธันวาคมมีนักข่าวไปสอบถามประธานาธิบดีปูตินว่าคิดยังไงกับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีปูตินตอบแบบนี้ครับ เขาบอกนะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นคนมีสีสันครับแล้วก็มีพรสวรรค์อย่างไร้ข้อกังขาเขามีบุคลิกที่โดดเด่นแล้วก็มีพรสวรรค์ แล้วก็ถัดจากที่ปูตินออกมาชื่นชมทรัมป์ได้เพียงแค่หนึ่งวันทรัมป์ชมปูตินกลับไปนะครับบอกว่าปูตินบริหารประเทศได้อย่างน้อยเขาก็มีความเป็นผู้นำไม่เหมือนกับที่เรามีในสหรัฐนั่นก็คือต้องการโจมตีประธานาธิบดีบารักโอบามานั่นเองบอกว่าสิ่งดีๆมากมายครับสามารถเกิดขึ้นได้ถ้าเรามีความสัมพันธ์อันดีกับรัสเซียและถ้ารัสเซียเคารพสหรัฐตอนนี้ปูตินไม่เคารพผู้นำของเราซึ่งก็หมายถึงว่าประธานาธิบดีโอบามาไม่มีความเป็นผู้นำนั่นเองครับ มาจนกระทั่งในปีนี้นะครับเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็ได้มีนักข่าวถามย้ำปูตินอีกครั้งหนึ่งว่าเขาชื่นชมทรัมป์จริงหรือเปล่าปูตินก็ตอบว่าโดนัลด์ทรัมป์เป็นผู้สมัครที่มีสีสันนะครับเขาไม่ได้เอ่ยถึงบุคลิกอย่างอื่นของทรัมป์แต่สิ่งที่ปูตินพูดถึงแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งก็คือทรัมป์ต้องการฟื้นความสัมพันธ์กับรัสเซียครับอย่างไรก็ตามรัสเซียยืนยันว่าจะไม่เข้าไปแทรกแซงกระบวนการภายในทางการเมืองของประเทศอื่นโดยเฉพาะสหรัฐอย่างแน่นอน ส่วนทรัมป์เองนะครับเมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาก็ยังคงย้ำจุดยืนเช่นเดิมว่าถ้าปูตินชมเขาก่อนเขาก็จะชมปูตินกลับไปแบบนี้ครับ
And it's not gonna have any impact. If he says great things about me, I'm gonna say great things about him. I've already said he is really very much of a leader. I mean, you can say, oh, isn't that a terrible thing he called? I mean, the man has very strong control over a country. Now, it's a very different system, and I don't happen to like the system. But certainly in that system, he's been a leader far more than our president has been a leader. We have a divided country.
การสัมภาษณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เองนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ล่าสุดท่าทีของทรัมป์ต่อปูตินเปลี่ยนไปแบบนี้ครับ
Say, Donald Trump loves Putin. I don't love, I don't hate. We'll see how it works. We'll see. Maybe we'll have a good relationship. Maybe we'll have a horrible relationship. Maybe we'll have a relationship right in the middle. I can say this. If we got along with Russia, and Russia went out with us and knocked the hell out of ISIS, that's okay with me, folks. That's okay with me.
ก็มีนักข่าวไปวิเคราะห์กันนะครับว่าทำไมทรัมป์ถึงต้องพลิกลิ้นแบบหน้ามือเป็นหลังมือแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็คิดกันนะครับว่าก็คงจะเนื่องจากไมค์เพนส์ครับผู้สมัครรองประธานาธิบดีคู่กับเขาที่เกิดแตกแถวไปพูดโจมตีปูตินเรื่องการแทรกแซงสงครามในซีเรียในการดีเบตเมื่อวานนี้นะครับช่วงเช้าตามเวลาในบ้านเราโดยเพนส์เนี่ยเรียกปูตินบอกว่าเป็นผู้นำอันธพาลร่างเล็กที่กำลังกำหนดเงื่อนไขกับอเมริกาอันนี้ก็แซวปูตินนะครับที่มีส่วนสูงไม่มากเท่าไหร่ถ้าเทียบกับผู้นำคนอื่นๆและก็หลังดีเบตครับทรัมป์ก็เลยต้องตามน้ำปรับจุดยืนของตัวเองเช่นกัน แต่ล่าสุดก็มีตัวแทนของรัฐบาลรัสเซียออกมาพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะครับเป็นโฆษกของทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียครับที่ชื่อว่าดิมิทรี เปสคอฟบอกว่าแน่นอนครับว่ารัสเซียอยากให้ประเทศเนี่ยถูกพูดถึงในแง่ดีอย่างเดียว รัสเซียรู้สึกเสียใจครับที่ตัวประเทศรัสเซียและก็ตัวประธานาธิบดีปูตินได้กลายมาเป็นส่วนสำคัญในการหาเสียงเลือกตั้งของสหรัฐและก็ยืนยันครับว่ารัสเซียไม่ได้ก้าวก่ายแล้วก็ไม่ได้คิดแทรกแซงการเลือกตั้งของสหรัฐครับ พูดถึงคำหวานที่ปูตินและก็ทรัมป์เนี่ยป้อนให้กันบ่อยๆก็มีคนเอาไปล้อเลียนเหมือนกันนะครับเป็นภาพวาดบนกำแพงครับ และนี่แหละครับก็คือภาพที่ปรากฏอยู่บนกำแพงเป็นกำแพงของบาร์นะครับที่ประเทศลิทัวเนียอย่างข้างหน้าเนี่ยก็มีคนไปจูบเลียนแบบด้วยล้อเลียนนะครับว่าทรัมป์กับปูตินเนี่ยชื่นชมกันบ่อยๆเหมือนกับการจูบปากกันซึ่งภาพนี้ก็เป็นการล้อเลียนภาพที่โด่งดังในช่วงสงครามเย็นครับช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งก็คือรูปนี้ครับเป็นการจูบปากกันระหว่างผู้นำของสหภาพโซเวียตกับเยอรมันตะวันออกในช่วงนั้นที่เป็นธรรมเนียมต้องปฏิบัติการของรัสเซียเพื่อทักทายกันตามปกตินั่นเองครับ มาต่อกันที่เรื่องเฉาๆของโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่ยังไม่จบล่าสุดมีคนไปขุดคุยวิดีโอเก่าๆของนิตยสารปลุกใจเสือป่าชื่อดังอย่าง เพลย์บอย ที่ไปเจอวิดีโอสองม้วนด้วยกันครับที่มีภาพของโดนัลด์ทรัมป์ปรากฏอยู่ครับ วิดีโอทั้งสองม้วนนี้นะครับถูกค้นพบเป็นครั้งแรกโดยสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ครับโดยม้วนหนึ่งซึ่งทำขึ้นเนื่องในโอกาสฉลองสาวขึ้นปกเพลย์บอยคนที่ สี่สิบ มีฉากที่ทรัมป์กำลังสัมภาษณ์นางแบบสาวเซ็กซี่อย่างนี้นะครับ นางแบบเขากำลังคัดเลือกครับว่าจะได้ไปขึ้นปกเพลย์บอยหรือไม่ซึ่งฉากนี้ไม่ได้โป๊เปลือยแต่อย่างใดแต่ในวิดีโอม้วนเดียวกันนี้ครับฉากต่อมาฉากอื่นๆเนี่ยมีฉากที่มีผู้หญิงเปลือยเปล่ากำลังลูบไล้ร่างกายตัวเองอยู่ด้วย พอเรื่องนี้แดงออกมานะครับเจฟโคเฮนบรรณาธิการช่างภาพอาวุโสของ เพลย์บอย ที่อยู่ในเหตุการณ์พร้อมกับทรัมป์เมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้วเพราะว่าวิดีโอนี้ถูกบันทึกขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับแต่ว่าออกไปวางขายในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด บอกว่าทางนิตยสาร เพลย์บอย ครับแค่ต้องการนำชื่อเสียงของทรัมป์มาช่วยค้นหาหญิงสาวที่เหมาะสมสำหรับการขึ้นปกเท่านั้น นอกจากนี้ครับก็ยังมีวิดีโออีกม้วนหนึ่งที่ปรากฏในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีฉากของทรัมป์เหมือนกันครับเป็นฉากที่เขาเนี่ยไปปรากฏตัวหลังเวทีพร้อมกับสาวๆซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็รวมถึงเมลาเนียภรรยาคนปัจจุบันซึ่งเป็นภรรยาคนที่สามของทรัมป์ด้วยและก็เช่นเคยครับวิดีโอเกือบทุกม้วนของ เพลย์บอย ก็ต้องมีฉากวาบวิวอยู่ วิดีโอที่ยิ่งออกมานี้นะครับก็ยิ่งทำให้ฮิลลารีคลินตันและก็พรรคเดโมแครตออกมาโจมตีว่าเขามีทัศนคติที่ไม่ดีต่อผู้หญิงเท่าไหร่เหมือนกับเห็นผู้หญิงเป็นสิ่งของนะครับเช่นเดียวกันกับโพลล่าสุดของ ซี เอ็น เอ็น ครับที่ไปสอบถามผู้หญิงบอกว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ชอบทรัมป์เท่าไหร่ครับ ในวงการทีวีของสหรัฐนะครับช่องที่ถือว่าเป็นมิตรกับพรรครีพับลิกันและก็โดนัลด์ทรัมป์มากที่สุดก็ต้องเป็นช่อง Fox News นะครับแต่ว่าล่าสุดมีผู้ประกาศข่าวชื่อดังของช่องนี้สองคนด้วยกันกลับต้องมาทะเลาะกันเองเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์ครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยเริ่มจากเมกินเคลลี่นะครับผู้ประกาศข่าวสาวของรายการ The Kelly File ออกมาพูดกลางรายการเมื่อคืนนี้ครับบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์คงเลือกไปออกรายการของชอนเฮเนตี้แค่รายการเดียวซึ่งรายการของชอนเฮเนตี้เนี่ยออกอากาศต่อจากรายการของเธอนะครับเพราะว่าทรัมป์นั้นไม่ต้องการออกนอกพื้นที่ปลอดภัยซึ่งไม่ช่วยให้ทรัมป์เข้าถึงประชาชนกลุ่มอื่นๆที่ยังไม่เลือกสนับสนุนตัวเขาได้ที่ต้องพูดแบบนี้นะครับก็หมายถึงว่าตัวเมกินเคลลี่เองเนี่ยเธอมักจะชอบถามคำถามที่รุนแรงครับแล้วก็ถามแทงใจดำไม่เหมือนกับชอนเฮเนตี้ที่รายการติดกันเนี่ยจะถามคำถามที่เป็นมิตรกว่าแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์สบายใจกว่าในการตอบนะครับนอกจากนี้ครับตัวเมกินเคลลี่คนนี้ก็ยังพูดวิพากษ์วิจารณ์ฮิลลารีคลินตันด้วยบอกว่าไม่ค่อยยอมมาปรากฏตัวในรายการโทรทัศน์เท่าไหร่ หลังจากถ้อยคำนี้ออกอากาศไปครับชอนเฮเนตี้ซึ่งเป็นผู้ประกาศข่าวของรายการต่อมาเนี่ยแล้วก็เป็นรายการที่โดนัลด์ทรัมป์ยอมมาปรากฏตัวบ่อยๆถือว่าบ่อยที่สุดในวงการโทรทัศน์เลยก็ได้นะครับออกมาทวิตโต้ตอบแบบนี้ครับบอกว่าเมกินเนี่ยควรจะโกรธฮิลลารีมากกว่าสงสัยว่าเมกินคงเป็นผู้สนับสนุนของนางฮิลลารีและโดนัลด์ทรัมป์เองก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์เมกินมาก่อนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่จนถึงตอนนี้ครับตัวเมกินก็ยังไม่ได้ออกมาทวีตตอบโต้แต่อย่างใด สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างผู้ประกาศข่าวสาวคนนี้กับโดนัลด์ทรัมป์ต้องบอกว่าเริ่มต้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทรัมป์เนี่ยเคยออกมาว่าเธอเสียเสียหายหายออกมาด่าว่าเธอนั้นมีเลือดไหลออกมาจากทุกอย่างออกมาจากทุกทางของร่างกายหลังจากเธอทำหน้าที่พิธีกรในการดีเบตของผู้สมัครพรรครีพับลิกันเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ถามคำถามในเชิงกดดันทรัมป์ทรัมป์ก็เลยไปไม่ค่อยถูกตอบไม่ค่อยได้ก็เลยออกมาด่าแบบนี้นะครับแต่ว่าภายหลังก็อย่างที่เห็นครับอันนี้เป็นวิดีโอเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับที่ทรัมป์เนี่ยยอมให้สัมภาษณ์กับเมกินเคลลี่ในที่สุดแต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เคยให้สัมภาษณ์อีกเลยนี่ก็เลยเป็นแค่ครั้งแรกและก็ครั้งเดียวที่ทรัมป์เคยให้สัมภาษณ์กับเมกินเคลลี่นะครับ